โอเค
ผมยืนรออยู่ข้างถนนเนี่ยอยู่ไหนไม่รู้แต่อยู่ข้างถนน
เน็ตเหมือนจะไม่ดี
ผมอยู่ข้างถนนตอนเนี้ย กำลังจะโบกรถ ยิงตำรวจรอได้ป่าวะระหว่างรอ ถึงไหนแล้วเนี่ย เฮ้ยมาเร็วนี่หว่า มาเร็วเหมือนกันนี่หว่า
อ่าฮะอ่าฮะเน็ตหายอ่ะ
เน็ตหาย ยิงคนรอละ ทำไมกระสุนผมเหลือแค่นี้วะ
โอ้โหชนเลย
ดิบะ ดิบะดิบะ ดิบะอืมอืม
เราเราได้ยินผมไหมเนี่ย
ได้ยินได้ยิน ได้ยินครับได้ยินรอแป๊บนึง ใกล้ถึงแล้วครับผมจะตายแล้วไปถึงยังเนี่ย ผมจะไม่ไหวแล้ว อุ้ยอุ้ย ช่วยผมด้วยผมโดนกระหน่ำซัมเมอร์เซล
เราได้ยินผมไหมเนี่ย
ได้ยินได้ยินได้ยินผมไหม
ไม่ได้ยินเลยไม่ได้ยินเลย
ไม่ได้ยินเหรอ เออเอาเปิดไมค์ได้ก่อน ออกดิสเข้าใหม่แป๊บ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นทำไมไม่ได้ยิน เน็ตหลุดอ่ะ อยู่ไหนครับเนี่ย
จริงๆไม่ได้ยินจริงๆพูดเหมือนในรอนั่นแหละ
แล้วตอนนี้ได้ยินชัดใช่ไหม
บอกบอกนะว่าไม่ได้ยินอีก ได้ยินอยู่
ใช่
ได้ยินอะ
ได้ยินอยู่ใช่ไหม
ขาดขาดหายหายวะ
ได้ยินอยู่ใช่ไหม ใช่วะเสียงขาดเสียงหาย
อ่ามาแล้วมาแล้ว
ได้ยินยัง
ได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
เลิกขาดเลิกหายยัง
หรือ เออไม่ขาดไม่หาย
โอเค เป็นเพราะอะไรไม่รู้
เฮ้ยตะเลิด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 
โอ้
โอ้โห มาถึงที่เลยวะ
โอ้โห
<laughs> มามาโคตรเฟี้ยว
ขับขับรถอย่างงี้เดี๋ยวก็ตายกันพอดี ไปด้วยได้ป่ะครับ
โอ้โหไม่ได้ไม่ได้ครับดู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 เบาะ
เดี๋ยวผมขับเองทั้งนั้นเอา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 
<laughs> เกินไป เจ้าของรถอยู่นี่โอ้โหเลือดสาดเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรียกรถก่อน เก็บรถเรียกรถให้พร้อมครับเดี๋ยวพาทัวร์ นี่ซื้อรถดีกว่าซื้อรถใหม่ซื้อรถใหม่มันมีรถฟรีมีรถฟรี
ใช่เหรอ
ใช่มีรถฟรี
ดูแล้วอืมเก็บรถก็เป็นแล้วนะ
เด
โอ้ยบ็อ
ดลู
ซื้อรถตัวไหนนะ
เอ่อ
ออนไลน์
เข้ารูปโลกเหมือนเดิมเข้ามือถือเข้ารูปโลก
อ่า อันไหนอีก
ร้านจะมีคาร์สปอร์ตอ่ะคาร์ดเดิมอ่ะ
อ๋อเอาคาสปอร์ตนะ
คาร์ดเดิมอ่ะ
เอาตัวฟรี
เอา อาร์ เอช แปด เห็นไหม
I H แปดอ๋อเห็นเห็นเห็นอันสีเขียวอ่ะ
คันสีเขียว ใช่ อาร์ เอช แปด คันนี้
โอเค
คันสีเขียว
แรงปะ
มันแปลงเป็น จี ที อาร์ ได้อ่ะ
เอา
มันเอาไปแปลงได้
แล้วก็ต้องอันสีขาวดิ
เอาสีขาวอ่ะผมก็ขาวดำหมดแล้ว
ใช่
ผมเอาดำแล้วกันทั้งนั้นอ่ะ เดี๋ยวเราข้อความรถเข้า
โอเคเรียบร้อย คลิกขวารัว
โอเคเราข้อความรถเข้า ระหว่างที่รอ เอาไหมเอาตำรวจไหม
ๆต้องเต้นไม่ใช่เหรอระหว่างที่รอ
ไอ้เต้น เต้นเต้นเหรอเต้นได้นะเต้นได้นะเต้นได้นะ
<laughs> ระหว่างที่รอ ดูดูทรงผมก่อนโคตรเฟี้ยวบอกเลยโคตรเฟี้ยว
นี่เออระหว่างที่รอผมก็เต้นได้อะ
บอกเลยว่าเฟี้ยวจัด
เอ้ยไอ้นี่เอาของจริงว่า
เฮ้ย แบบนี้มันแบบมันไม่มีแรงเต้นอะแบบ
ไม่หมด
ต้องแบบนี้ <laughs> เดี๋ยวว่า
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลิกท่าใหม่ก่อนเลิกท่าใหม่ก่อน ท่าตั้งเยอะ เอ่อ
อันนี้เฟี้ยวจัด
สไตล์ ใช่เหรอสไตล์ สไตล์อยู่นี่ Action
ให้เขาสักขาตรงไหนวะยังไม่สักขาเลยโอ้โหไม่ดูไม่ไม่ดูไม่โหดเลยเราจะพาไปสักขาด้วย
ไปร้านสักเหรอไปร้านสักปะล่ะ
เออไปไป
เอาเนาะ
ดูทรงผมเลยโอ้โหแม่งยังเฟี้ยว <laughs> หน้ายังโหดมาไปมายังมายังเข้าความรถเขาเราลองโทรแล้วป่ะลองโทรเรียกอะ
โอ้โทษโทษโทษดิโทษเรียกดิ
เอาเอาคันใหม่ใช่ป่ะ
ใช่เอากันใหม่ H H H แปดไรนั่นน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูชื่อก่อน
ยัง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 ไม่เข้า
ดูในโรงรถดิ
I'm on the clock. What you want? Some wheels?
เออยังไม่เข้ามันต้องมี ข้อความ รถเข้าก่อนอะ
I'll get back to it then.
นานอยู่อะ
เราเราเอารถไอ้ปอดเราไปก่อนก็ได้
ดูนี่ดูนี่
เดี๋ยวออกจากร้านสักค่อยเรียกมาโบกรถอ่ะ
นี่นี่ เฟี้ยวปะล่ะเฟี้ยวปะล่ะเฟี้ยวปะล่ะ
เฟี้ยวอย่างเฟี้ยว
นี่
ลองคนละสไตล์เลยลองคนละ
นี่ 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 นี่
เอาเรื่อง
พอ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 
ทำเป็น story อะไรแบบนี้
ต้องลงตอรี่ได้อย่างเงี้ย
เออ เออ story ได้ไอ้ยข้อความข้อความเข้าเพิ่มอะเพิ่มมาอีกแล้วสองน่าจะมาแล้วมั้ง
เป็นรูปรถหรือเปล่ามันต้องเป็นรูปรถอะข้อความ
You're through to your garage. You, uh, need me to bring you a ride?
เออมาแล้วมา แล้วของผมมาแล้วของผมมาแล้วมายัง
มาแล้วมาแล้ว
I'll bring it by.
นี่นี่ทอมสันปืนนี่ทอมสันยิงโคตรคมเลยจะบอกให้
สีชมพูโคตรเฟี้ยวว่าอะไร
อยู่ไหนวะโอ้โหรถอยู่ฝั่งนู่น
ไหนมันบนเหรอ
เนี่ยของผมอยู่เนี่ย
นี่ไงเอ้าทำไมมันไปจอดตรงนั้น
อยู่ด้วยกันหรือเปล่า
ไปยืนอยู่ตรงถนน
จุดจอดด้วยกันหรือเปล่า
นี่ไงนี่ไงผมอยู่ตรงนี้เนี่ยตรงข้างถนนเนี่ย
อ่ะ ร้านสักปะ
อยู่ในไร่
ร้านสักปะ อยู่ดีก็หาเรื่องแต่งรถ
เสียตังค์อีกแล้วกูภารกิจแม่งไม่ทำไม่แข่งแต่รถ <laughs> เสียตังค์มาจากไหน
ตังค์หมดแล้วครับเอาจริงๆ
เสียตังค์มาจากไหนเยอะแยะวะ
เอ้ยต้องหยุดแล้ว ใส่ใส่หม้อน้ำใส่หม้อน้ำใส่หม้อน้ำเขาเรียกอะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้ไม่ใส่ดีกว่าฝากระโปรงเปลืองตังค์ แต่ไม่ใส่
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีตังค์ก็บอกนะ
ร้องเลย
อ๋อเจอละ
มียางแตกก็เบิร์นไปเบิร์นมา เช็ดเค
ไม่เสียงโอเคนะ เอ๊ะต้องซิ่งแบบนี้ดิครับ จะไปซื้อเอาไว้ทุกคันเลยถ้างั้น เปีย
เดี๋ยวไว้หมดเลย
ก็เพิ่งมีแค่สามคันนึกว่ามันซื้อได้ เฉพาะ คันไง
Listen, this is uh, Tony Prince.
เลยไม่ได้ซื้ออะไร
I'll cut straight to the chase. I heard you were a savvy investor.
ไม่รับสายตรงคลื่นนะ
เดี๋ยวเวลาอีกชั่วโมงกว่าเฮ้ย
ไปตรงคลื่นนะ
ฮะ
เนี่ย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 ตรงนี้ตรงนี้
ตัวลงไปได้เหรอ
ดูโอ้โอ้โอ้
น่าจัวน่าจัว โอ้ยลื่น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  เดี๋ยววิ่งไปหัวขมำอีก
มาดีดีหน้าขมำมันไม่รู้เรื่องด้วยนะ เปลี่ยนชี้แล้วก็หัน นั่นแหละมันจะหันง่ายแล้วก็เดินมันจะเดินง่ายกว่ามันจะจัดมุมง่าย เอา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  โอเคครับ
เดี๋ยวต้องไปเอารถดิ
สำหรับคลิปนี้
โอ้โหตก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 โอ้โหมีตกได้วยเหรอ
มีดิก็มีถลายไปเลยอะ
โอ้โหตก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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวลงไปอีกเดี๋ยว
นี่แหละครับ <laughs> ถ้าปิดคลิปครับโอเคแล้วกันพอแค่นี้ก่อนแล้วกันเห็นคนตกแล้วสบายใจแล้ว
นี่อย่าเด้อ